สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับสาวภูพานนะคะ ยินดีต้อนรับพี่น้อง FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวภูพานพารวยนะคะ ในคลิปนี้สาวภูพานก็มีแนวทางของเลขสายทหารเนาะค่ะแล้วก็เลขแก้จนนะคะ3ตัวนะคะเม็ดเดียวแล้วก็ มีเลขหลุดจากกลุ่มไลน์เนาะค่ะ3แนวทางนะคะ มาแบ่งปันพี่น้อง FC ในคลิปนี้เนาะค่ะ ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชครัฐบาลไทย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทเนาะค่ะพี่น้องคะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะคะ สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องคะ เอาก็ตามที่สาวภูพานได้แจ้งพี่น้องไว้ในต้นคลิปนะคะ ในคลิปนี้เราก็จะมี เลขสายทหารเนาะค่ะ ในงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เขา71นะคะ แนวทางกับบ่หลายโตเนาะค่ะพี่น้องคะแล้วก็มีเลขแก้จนนะคะ เป็น3ตัวเม็ดเดียวนะคะ แล้วก็อีกใบแนวทางหนึ่งก็เป็นเลขหลุดจากกลุ่มไลน์เนาะค่ะ ในงวดวันที่2พฤษภาคมนะคะ เอาพี่น้องคะ เฮาไปเริ่มต้นที่ แนวทางแรกใบแรกกันเลยเนาะค่ะ เลขหลุดกลุ่มไลน์นะคะ พี่น้องคะไปเบิ่งข้อมูลกันเลยค่ะ เอาพี่น้องคะเฮามาเริ่มต้นที่ข้อมูลแรกกันเลยเนาะค่ะ กับเป็นเลขที่ หลุดมาจากกลุ่มเนาะค่ะพี่น้องคะ เพิ่นให้นะคะ ในงวดวันที่2พฤษภาคม2566เนาะค่ะ บน1441ข้างล่างก็คือ1441เนาะค่ะ พี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะ เอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ ในงวดวันที่2พฤษภาคม2566นะคะ เพิ่นกะ ให้มา1441หางเดียวบนล่างเลยเนาะค่ะพี่น้องคะถ้ามักถ้าชอบก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะคะ ถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านได้เลยเนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางที่ สาวภูพานว่าก็น่าสนใจในงวดนี้นะคะ แต่ว่ามันเป็นเลขดังเนาะค่ะพี่น้องคะ เป็นเลขที่ดังมาแรงอันดับหนึ่งเลยนะคะ ในโค้งสุดท้ายนี้เนาะค่ะ สาวภูพานว่านะคะ14เพราะว่ามันไปตรงกับวันเลือกตั้งเนาะค่ะพี่น้องคะ พี่น้อง FC ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะ สาวภูพานก็เอามาฝากพี่น้อง FC ให้เอาไปเป็นข้อมูลเนาะค่ะ เอาไปประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ก็บ่มีผู้ใดรู้นะคะ ว่าหวยรัฐบาลจะออกตัวใดเนาะค่ะพี่น้องคะ พี่น้อง FC ทางช่องของสาวภูพานก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะ ก็เป็นเลข หางเดียวเนาะค่ะ ก็คือว่าเลขหางเดียวนะคะ กับตัว ติดไว้บนล่างเนาะค่ะ1441นะคะ ถ้ามาในงวดวันที่2พฤษภาคมเนาะค่ะพี่น้องคะกะ พี่น้อง FC ก็จะได้มีโชคนะคะ ติดไว้เนาะค่ะ ถ้าซื้อได้นะคะ แต่สาวภูพานว่า เลขชุดนี้นะคะ อาจจะซื้อบ่ได้เนาะค่ะ พี่น้องคะอาจจะอั้นนะคะ ปิดลับเนาะค่ะ พี่น้องคะค่ะ ถ้าพี่น้อง FC ไปเจอลอตเตอรี่เนาะค่ะ ก็ให้หยิบจับไว้นะคะ เพื่อมันจะออก ไปตรงกับรางวัลเนาะค่ะ พี่น้องคะ เอาก็ขอแจ้งเลข ล็อกกองฉลากเนาะค่ะ ที่พี่น้อง FC เพิ่นถามมานะคะ ก็ตามที่สาวภูพานได้ อัดคลิปนะคะ ถามเพิ่นไปนั้นเนาะค่ะ เพิ่นให้มาก็คือเป็นเลขชุด 14 กับ 792 หรือ 729 เนาะค่ะ พี่น้องคะก็ให้เข้าใจตรงกันตามนี้เนาะค่ะ เลขแก้จน
ในงวดวันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เข้าที่ 906 เนาะค่ะ แล้วก่อนหน้านี้นะคะ เพิ่นก็ให้เข้ามา 3 งวดติดเนาะค่ะพี่น้องคะงวดวันที่ 16 เมษายนเป็นงวดที่ 4 นะคะ แต่ว่าพี่น้อง FC กับ เบิ่งไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ สาวพานก็ขอบอกพี่น้องว่า งวดที่ผ่านมาหรือว่างวดอื่นๆก่อนๆนะคะ สาวพานก็บ่ได้เอามาลงเนาะค่ะ พี่น้องคะ เอามาลงแบ่งปันงวดนี้เป็นงวดแรกเนาะค่ะก็ต้องมารอเบิ่งรอชมไปนำกันนะคะ เพิ่นให้มาในงวดวันที่ 2 พฤษภาคมก็คือ 915 เนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้บันทึกหน้าจอไว้นะคะ เอาไว้ไปเปรียบเทียบ หรือว่าเอาไว้ไปเป็นแนวทาง เบิ่งไป รอเบิ่งรอชมว่า เลขรัฐบาลไทยงวดวันที่ 2 พฤษภาจะออกตรงบ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ หรือว่าพี่น้อง FC ท่านใดที่มักชอบในตัวเลขก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะ เอาพี่น้องคะเข้ามาเบิ่งแนวทางอีก แนวทางหนึ่งที่สาวพานเว้านะคะ ก็คือเลขสายทหารเนาะค่ะ ในงวดวันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เขาที่ 71 ตรงๆนะคะ ใบแนวทางนี้กับสาวพานกับบ่ได้เอามาลงเด้อพี่น้องค่ะ ในงวดวันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมาเนาะค่ะ ผลปรากฏว่า ไป ออก 71 รางตรงๆเนาะค่ะ ในงวดวันที่ 16 นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะก็ได้มาแล้วเนาะค่ะ เลขสายทหารนะคะงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 นะคะ เพิ่นจับคู่มาให้พร้อมเลขวิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เหมือนงวด วันที่ 16 ที่ผ่านมานะคะ เพิ่นให้มาวิ่ง 1 10 ล้านเนาะค่ะ 1 มาล้านเปอร์เพิ่นว่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะจับคู่มาให้ก็คือ 14 กับ 18 นะคะ 2 ตัวแค่นั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ขอให้พี่น้อง FC โชคดีเพิ่นว่าโชคดีจงเป็นของพวกท่าน แคปหน้าจอไว้บันทึกหน้าจอไว้นะคะ นี่ก็เป็นแนวทางของสายทหารในงวดนี้เนาะค่ะ2ตัวนะคะพี่น้องค่ะกับ14กับ18ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมไปกลับโตนำเนาะค่ะ ติดไว้บนล่างนะคะ ทุกแนวทางที่สาวพานเอามาแบ่งปันพี่น้อง FC ทางช่องนะคะ ก็คือให้พี่น้อง FC เอาไปเป็นข้อมูลเอาไปเป็นแนวทางนะคะ ในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล หรือว่าเอาไว้วิเคราะห์เอาไว้เปรียบเทียบกับสำนักอื่นเนาะค่ะวิเคราะห์กันคักๆแล้วก็จังซื้อจังลงทุนนะคะ ทุกแนวทางมีเข้าแล้วก็มีหลุดบ่มีผู้ใดรู้ว่าหวยรัฐบาลจะออกตัวใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ขอให้พี่น้อง FC ทางช่องนะคะใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟัง เอาพี่น้องคะแคปหน้าจอไว้นะคะ นี่ก็เป็นแนวทางของสายทหารในงวดนี้เนาะค่ะพี่น้องคะเพิ่นให้มา14กับ18นะคะ ก็แคปหน้าจอไว้บันทึกหน้าจอไว้ถ้ามักถ้าชอบก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะคะ เพื่อเหลืออีกบ่กี่มื้อแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะผล รัฐบาลไทยก็จะประกาศกันแล้วนะคะ เอาพี่น้องคะ ก็ตาม นี่เนาะค่ะในคลิปนี้นะคะก็จะมีอยู่เลขวิ่งสายทหารกับเลขแก้จนเนาะค่ะพี่น้องคะแล้วก็เลขหลุดกลุ่มไลน์นะคะพี่น้อง สาวผู้พานก็ขอขอบพระคุณพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามมารับชมรับฟังคลิปเนาะค่ะก็ขอให้พี่น้อง FC ทางช่องของสาวผู้พานนะคะเฮงๆรวยๆปังๆในงวดวันที่2พฤษภาคมเนาะค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ